สอนง่ายๆหน่อย สอนว่านอนสอนง่ายหน่อยเนอะ
เอาละครับเรียนเชิญพี่น้องเนอะนั่งได้ละนั่งได้ละเนอะพี่น้องครับนั่งครับจะได้หาละนะครับขอบคุณครับนั่งทำเนอะพี่น้อง ไอ้นั่งครับได้จะได้ถ่ายรูปอยู่ได้นั่งไอ้หมวกแดงครับเรียนเชิญนั่งครับผม ไอ้นั่งครับ ผมมาหาไหนไอ้นั่งอ่ะไอ้ยืนนะผมมาหาเนอะ ไอ้นั่งครับไอ้หมวกแดงหมวกดำครับนั่งครับ
คนมานั่ง
ตอนนี้ก็ปู่ได้ไป
นั่งวัวนั่งควาย
นะครับเดินทางไปที่ศาลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าพี่น้องนั่งนะครับคนทั้งหลายทหารเนาะ
ถ่ายวิดีโอ ที่จริงควรเข้าไปกับลัก
แต่เราท่านที่อยู่ข้างหลังนี่ก็ต้องหมุนหัวนะครับเดี๋ยวพ่อปู่จะนำกันเทเนอร์นะครับกันเท
อันนี้ ไอ้บันทึกวิดีโอนี่ อันนี้เราจะไปดูกันที่บรรยายในกอง บทบันทึกหรือยัง โอ้ยได้ เออ โอ้บ่เฮ้ย ตายอยู่นี่ หมูนั่นก็ไปเตยก้นลุ่มๆนักล้ำนะ วันนี้เอาหัวบัง
ครับ ขอแจ้งเจ้าที่เทศบาลที่ใส่ชุดพื้นเมืองนะครับเข้าไปบริเวณงานและขอขึ้นนั่งครับ นะครับที่บริเวณการพิเศษขอความร่วมมือครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องนั่งขอหารหมดว่าหูกล้องจะเป็นได้ง่ายกันนะครับ ตั้งหลังตู้อุ้ยมาหารนะครับ ก็ไม่จำหมดแล้ว โอ้ เป็นมือยกมือสาบามือไหว นั่นแหละครับหน้าพี่น้องเสื้อแดงเข้าไปละ ขอช่วยตุ้มเมืองเข้าไปพอครับ ช่วยตุ้มเมืองเทศบาลครับขอพี่น้องนะให้ที่กล่าวเนี่ยครับเนี่ยแค่เกิดเลยเนาะหาละแค่หายเนาะนั่งกำนะครับนั่งครับพี่น้องถูกไหมเจ้า เนาะนั่งกับเจ้า เดี๋ยวก็พูดไปออกมานอกเนี้ยนะครับเนาะก็พูดไปออกมาหน้านอกเนี้ยนะครับขอนั่งกับเจ้ายองยอเอาอะเราต้องนั่งอยู่ ก้นจีดีเนี่ยนั่งยองยอคนข้างหลังจะได้หันนอก
แม่ไทยไหม
นักข่าวขอหน้าลงนะครับ มาหาครับ
นั่งทีวีโอเคไหม
ขอหน้าลงนะครับข้างหลังมาหาครับ So thank you very much. So we would like to please, to the population, please sit down, please. The photographer and the photographer, please. Please sit down, please. Thank you very much. So everybody can see all together. We want to see also. Thank you very much. พี่น้องต่างประเทศว่าขอให้งานบังเกอร์เพิ่นอยู่ต่างประเทศมาเพิ่นข้างหาย So to the please, it's very important they got on foreigner and from the country come to see in the kind of culture. So we would like to นะครับ ต้องการความร่วมมือจากท่านทั้งหลาย จากพี่น้องสื่อมวลชน เอาพวกเราตบมือให้กับพี่น้องสื่อมวลชนหน่อยนะครับ Sit down please, thank you very much. So we have this kind of the culture every year. It's very important culture. And this is the Mayor Griffin, have this kind of culture, Japanese one culture, one traditional Japanese one in Thailand, one in the world, September. เอาประมาณนั้นเป็นไม่หันตอนอันก็คือคนกินนิ้วควายเนาะ ลองกันเดียว อันนี้พี่เสื้อสีขาวแล้วขอนอกนั่งอะไรนะพี่ นะครับน้องพี่นะครับเนาะ ครับพี่น้องนะครับเนาะ เพื่อจะล้างอย่างนี้มาลองกันเดียวเดี๋ยวเต้นด้วยมา พี่น้องครับในขณะที่ พ่อปู่เพื่อนกำลังนะครับกำลัง ทำพิธีแล้วก็ กำลังติดเครื่องสังเวยนั้น เป็นเครื่องสัญลักษณ์ว่าตอนนี้เพื่อนนั้นได้ยอมรับในเครื่องบวงสรวงในเครื่องสังเวยก็คือเนื้อควายนะครับก็คือเนื้อควายแล้วก็เพื่อนก็จะปฏิกินคนทำแล้วนะครับตลอดทั้งปี ฉะนั้นประเพณีนี้เป็นประเพณีเดียวในโลก นะครับที่ปู่แส ย่าแสที่เพื่อนดูแลปกปักรักษาป่าไม้นะครับของพื้นที่แห่งนี้พร้อมทั้งนะครับในอดีตนั้นเพื่อนกินชิ้นคน นะแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จมาโปรดว่าการกินชิ้นคนนั้นไม่ดี คนเพื่อนก็เลยขอกินเนื้อสัตว์ นะครับ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าจะไปถามเจ้าเมืองนะฮะเจ้าเมืองว่าเนื้อผู้กินโดยกินชิ้นควายควายหนุ่ม ปีละเตี้ย ก็จะรีบไปตลอดปีนะครับแล้วก็จะมากินชิ้นคนเพราะฉะนั้นขณะนี้ นะครับวิญญาณของพ่อปู่นะครับให้ปู่ได้นะครับรับเครื่องสังเวยแล้วหมู่เรายกมือสาธุหน่อยนะครับยกมือสาธุเพื่อจะมากินหมู่เราแล้วนะครับเนาะนะฮะ ถ้าหายใจไหมทำลายป่าตรงนี้จะกินอยู่เนาะนะครับ นะฮะ แต่ฝรั่งที่เพื่อนกับรู้จักรู้กับรู้เรื่องเพื่อนได้จะกินฝรั่งอยู่นะครับเนาะ ครับเนาะ ครับเนาะเพราะฉะนั้นฝรั่งที่มันมายอมนั่งได้แต่โดนกินอยู่ครับ เอาละครับหมู่เฮาเนอะตั้งจิตอธิษฐานเนอะขณะนี้เป็นประเพณีเดียวในโลกครับ นะประเพณีในโลกที่บ่มีเห็นแล้วสื่อมวลชนที่มาร่วมงานเป็นหนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุเป็นไทยเป็นต่างประเทศนั้นมีเป็นร้อยๆแหล่งนะครับที่มาวันนี้ครับ เพราะว่าประเพณีนี้มันเหมือนที่ไหน ร่างทรงนี้นะครับ พอหลังจากทำพิธีแล้วทราบว่าเพื่อจะต้องถือศีลเพื่อจะต้องพักผ่อนนิดอ่อนไปเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยครับสามารถจะแย่ได้เลยเพราะว่าใช้พลังนะใช้จิตวิญญาณที่สูงส่งดังนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะฮะเป็นตำบลแม่เหียเฮาเป็นอำเภอเป็นตำบลอื่นใกล้ไก่นะครับในวันนี้ เป็นความมหัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับของประเพณีเลี้ยงดง ดงแปลว่าป่าป่าดงแควนไทยทั้งหลายแหล่ถ้ามันมีประเพณีนี้คนก็จะประกลัวเอง คนก็จะทำลายธรรมชาติคนก็จะทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ขอขอบคุณมากๆเนอะสงสัยแป๊บเดียว นะครับพ่อปู่แม่ปู่ก็จะได้นะครับเดินไปพักไปถ่ายภาพเพื่อนนะครับ อยากจะโปรดเมตตาเฮารอสักกำหน่อยว่าเพื่อนจะแง่จะใดนะครับ ขณะนี้เพื่อนกำลังไล่ลำ ปีแล้วนี้เพื่อนโอเมตตาครับปีแล้วนี้เพื่อนได้นะคือจบคือลาบไปหลายคนนะครับ ครับขณะนี้เพื่อนกำลัง นะครับพับเครื่องสังเวย ควายที่นำมานะครับสังเวยนี้เป็นควายหนุ่มนะครับ เข้าตามลักษณะ นะครับที่พ่อปู่แม่ปู่นะครับแม่ย่าเพื่อนต้องการนะครับ ขณะนี้ พ่อปู่นะครับ ได้รับเครื่องสังเวยเครื่องนะครับถวายตานแล้ว นะครับได้กินเนาะนะครับ ของที่เราได้ถวายเปิ้ล แล้วเปิ้ลก็ กำลังนะครับ ไปให้ความ เมตตาความคุ้มครองกับพี่น้องประชาชน ที่อยู่บริเวณนี้ทุกท่านนะครับ ขออนุญาตครับอาจารย์ครับเชิญครับ พี่น้องที่ขึ้นบนต้นไม้บอมันสูงหลวงพ่อปู่บอ
ลงเนาะ
มันสูงหลวงพ่อปู่บอ ปีแล้วมีคนตายกันเปิ้ลนะครับ
โอ้ตายละปีแล้ว
ลงตังมันสูงกันเปิ้ลบอ เขาลงตัง นะลงตังเนาะมันสูงหลวงพ่อปู่เนาะ ลงตังครับผมบอกข้าหารเปิ้ลมันย่างอ่ะ ผมบอกข้าหารลงตังไง ที่ใต้กว่ารุ่นลูกๆกว่าลงตัง สูงหลวงพ่อปู่ครับ ว่าเป็นอย่างนี้ผมโอ้โหเลยเนอะ
ขอบคุณครับขอบคุณ ลงต้นไม้กับนอก พี่น้องที่เคารพครับประเพณีเป็นประเพณีที่หาได้ยาก ประเพณีนี้เป็นประเพณีที่เราเองนะครับ ถือโบราณนั้นต้องการอนุรักษ์ ธรรมชาติเช่นป่าไม้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครไปกล้านะครับที่ตัดไม้ทำลายป่า ก็ปู่แม่ย่าได้แจ้งไว้เนอะ ถ้าใครตัดไม้ทำลายป่านั้นนะครับก็จะมีอันเป็นไป นะครับก็จะมีความสุขนะครับ ทำอย่างก็ดีขึ้นเพราะนั้นพ่อปู่แม่ย่าก็ได้แจ้งไว้ได้กล่าวไว้นับเป็นพันๆปีมาแล้วนะครับเพราะนั้น ก็ หมู่เฮาปัญญาแล้วเนาะตัดไม้ทำลายป่านะครับเนาะเพราะมันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นนะครับสิ่งที่ต้องอนุรักษ์ไว้สิ่งที่นะครับเราเองก็ต้องระมัดระวังนะครับ ขอบคุณท่านอดีตสส ทัศนีคุณพิกรครับ ปีนี้มาร่วมงานแล้วก็ต้นของไม่ยากทุกวันเนาะ ปีใหม่นี้เที่ยวเดียวครับ ไม่ไกลครับปีใหม่นี้เที่ยวเดียวเพราะนั้นเป็นประเพณีที่เราเอง หาชมมาได้แล้วครับในโลกนี้
ครับผมนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ซึ่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งที่ผมสุขสบายเชื่อว่าพ่อปู่ย่าจะปกปักรักษาแบกตังต้นไม้ลำธารผืนเดียวในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่
ไม่ใช่หรอกถ้าใครตัดไม้ทำลายป่านี่นะสิ่งนี้ประมาณจ้าแบบขึ้นนะครับเนาะครับแม้แต่คนไปหาเห็ดหาหน่อก็ยังไปไหว้ศาลพ่อปู่ขออนุญาตพ่อปู่ก่อนขอเจ้าที่เจ้าทางครับ
เดี๋ยวสักครู่นี้นะ